ตัวเอง เอาอีกแล้วนะ ตลอดเลยอะ ทำแบบนี้ได้ยังไงคะหืม รู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ถ้าจะนอนดึกขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องมาคุยกับเราด้วย เอ้า มันไม่เกี่ยวกับเขาตรงไหนอะ มันเกี่ยวกับเขาสิ ก็เพราะว่าตัวเองไม่นอนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ พลอยไม่นอนด้วย ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย เขาหมายถึง ถ้าตัวเองไม่นอนเนี่ย มัน เขาก็จะนอนไม่หลับอ่ะ ตัวเอง มานอนกันเถอะนะ นะ อะไรอ่ะ ไม่คุยด้วยแล้วตัวเองก็ไม่ยอมนอน นอนดึกตลอดเลย รู้ไหมคะว่านอนดึกมันทำให้เสียสุขภาพแค่ไหนอ่ะหืม เนี่ย แล้วพอตัวเองนอนดึกตัวเองก็ตื่นสายเลย พอตื่นสายปุ๊บ ตัวเองก็ ตื่นมาก็ กินข้าวเลย ตื่นมาก็สายไม่เคยทันกินข้าวเช้ากับเขาเลยสักครั้ง อาจจะมีบางครั้ง แต่ว่าช่วงนี้อะตัวเองนอนดึกตลอดแล้วตื่นบ่ายโมงอะ เขาไม่อยากจะพูดเยอะนะ แต่ว่าตัวเองเป็นห่วงสุขภาพตัวเองหน่อยสิคะ ที่เขาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อตัวเองนะ เขาไม่เคยพูดเพื่อตัวเขาเลย แบบเขาพูดเพื่อตัวเองเท่านั้นอะ ตัวเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยสิคะ จะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เขาไม่เอาแบบเนี้ย ไม่ได้ร้องสักหน่อย เขาโมโหแล้วนะ เนี่ย รู้ไหม ว่านอกจากที่ตัวเองจะนอนดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวสายตาตัวเองก็เสีย เพราะว่าตัวเองก็ดูโทรศัพท์เยอะ แล้วพอตัวเองตอนดูโทรศัพท์ตัวเองก็ปิดไฟ ปิดไฟดูโทรศัพท์อ่ะ ไม่ต้องมาพูดเลยนะว่ามันกรองแสงอย่างนั้นกรองแสงอย่างนี้ ไม่ มันไม่ได้เตง มันกรองแสงแต่ถ้าดูตอนกลางคืนสายตามันก็เสีย อะไร เขาก็ดูบ้างแต่เขาก็ไม่ได้ดูเท่าตัวเองไง ทำไมตัวเองชอบเถียงเขาเนี่ย เถียงเขาตลอดเลย นี่ตัวเอง รู้บ้างไหมว่านอนดึกมันอันตราย เขา ไม่เอา ตัวเองนอนพร้อมเขาสักวันไม่ได้หรอ เนี่ย เขาอะอยู่กับตัวเองอะเขาทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะ รู้เปล่าว่าเขาก็เหนื่อยนะแบบตื่นเช้ามาหาข้าวตัวเองให้ตัวเองกินน่ะ ตัวเองรู้เปล่า ตัวเองตื่นมาตัวเองก็กินเลยสบายแค่ไหน หืม อะไรเขาไม่ได้บ่นเป็นแม่ซะหน่อย เขาบ่นเพราะว่าให้ตัวเองอะ ให้ตัวเองอะ จะได้ มีชีวิตดีๆอะแบบ ไม่รู้ด้วยเรา ตัวเองมองหน้าเขาหน่อยสิ ทำไมตัวเองใจร้ายกับเขาแบบเนี้ย อย่าให้เขาขึ้นนะ เพราะถ้าอารมณ์เขาขึ้นแล้วอะ ตัวเองก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย เธอ เธอ เธอรู้ไหม ว่าการที่เธอไม่นอนมันทำให้เราอะนอนไม่หลับไปด้วย ให้เขาจะนอนได้ยังไงในเมื่อตัวเองไม่นอนน่ะ อะไรไม่ต้องมาบอกเลยนะว่ามันคนละคนกันน่ะ อืม อืม ถ้างั้นน่ะพรุ่งนี้เขาจะไม่ทำกับข้าวไว้ให้กินแล้ว ให้ตัวเองหากินเอาเองเลยด้วย อะไร อืมไม่ต้องมาแตะตัวเขาเลยนะ ไม่ ปล่อยไปเลย ไม่ต้องมาง้อเลย นอนดึกๆแบบเนี้ย เสียสุขภาพจะตาย ยังอีก โอ้ย หมั่นไส้ นี่ พรุ่งนี้ตัวเองก็อย่าลืมนะว่าตัวเองต้องไปทำงานอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ว่างๆนะคะหืม ถ้าเกิดนอนแล้วมันตื่นสายไปไม่ทันเนี่ยมันจะเป็นยังไง อีกอย่างเนี่ยนะ ถ้าตัวเองไม่นอนตอนนี้ แล้วตอนที่ตัวเองตื่นเช้ามาแล้วไปมึนๆเนี่ยมันจะทำยังไง มันก็อันตรายไง เขาก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบ <gasps> ไปวูบที่ไหนนะรู้เปล่า หืม ที่เขาพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงนะ หืม อะไร ตัวเอง ฮะ นี่เขาต้องมาช่วยตัวให้ตัวเองนอนหลับอีกเหรอ บ้า เขาจะไปช่วยตัวเองได้ไง บ้าเรา อือหือ นี่ขนาดเขาบ่นอยากให้ตัวเองนอนหลับตัวเองก็ไม่นอนตัวเองจะไม่ให้เขาช่วยให้ตัวเองนอนหลับเนี่ยนะ เขาจะช่วยตัวเองยังไงไหนบอกวิธีมาดิ หืม อะไร เล่านิทานเป็นเด็กๆไม่ได้ ไม่เล่าหรอกใครเขาจะมาเล่านิทานบ้าหรือเปล่า หืม <laughs> อะไรคะ อืจะนอนตักเขาเหรอแล้วก็จะให้เขาเล่านิทานเนี่ยนะไม่ ไม่เอาอ่ะ เขาไม่อยากทำ ตัวเองมานอน ตัวเองมานอนกอดเขาดีกว่า นะ ก็มันเมื่อยนี่ตัวเองมานอนตักเขามันจักกะจี้ด้วยอ่ะ นะ แน่ อย่าขัดใจสิ ไหนตัวเองบอกจะตามใจเขาไง <laughs> งั้น ตัวเองวางโทรศัพท์นะ แล้วก็หลับตานอนกัน เขาอะชอบกลิ่นตัวตัวเองสุดแหละ จริงๆนะ ชอบที่สุดเลย ตัวเองได้ยินเสียงหมาเห่าปะ น่ากลัว อืม อะไร บ้ามันจะไม่มีผีได้ไง ฮะ เขาบอกว่าหมาเห่าเพราะเจอผีเนี่ยนะ หมาเห่าเพราะว่ามันเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า เออบ้าแล้วไม่คุยด้วยเรานอนหลับตาดีกว่า เอ้ยตัวเอง เอาแขนมาไว้ตรงนี้สิเนี่ย เอาแขนมาไว้ตรงนี้อือฮึ แล้วก็ เขาขอกอดตัวเองไว้แบบนี้เลยนะ กลิ่นตัวเองหอมจัง ตัวเองอย่าดิ้นสิ ตัวเอง ตัวเอง แกล้งหลับปะเนี่ย แป๊บเดียวเองนะ หลับแล้วเหรอ อันแนะ แล้วเมื่อกี้ทำไมเรียกไม่ลืมตา ไม่หือไม่อือไม่อะไรเลย อ๋อลืมไป <laughs> ว่าตัวเองต้องหลับ โอเค งั้น หลับกันเถอะ ทับผมเขา ได้ยินเสียงจิ้งจกด้วยอะ แบบว่า ก็ เขาเริ่มนอนไม่หลับแล้วเนี่ย แต่ว่าจะพยายามหลับนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า เพราะงั้นเนี่ย ต้องรีบรีบนอนเนาะ อืม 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 หิวน้ำอ่ะ ตัวเองจะไม่ได้นอนกับเขาปะเนี่ย กินนิดนึงได้ไหม นี่มันตั้งอยู่ข้างๆนี่เอง มา นอนแบบเมื่อกี้ไหม อืม ขำอะไร ยิ้มอะไรคะ ฝันดีนะที่รัก เขารักตัวเองนะ รู้ไหม รักที่สุดเลย รักตัวเองที่สุดเลยนะคะ เขาก็เริ่มจะง่วงขึ้นมาแล้วสิ <laughs> ฝันดีนะ